สื่อใหญ่ ห้า สำนักนะครับผมได้ลงข่าวน้องอุ๋งอิ๋งแบบรัวๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกระแสร้อนแรงที่สุดในช่วงนี้เลยนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลย นั่นก็คือลุคใหม่ของเธอนะครับ นั่นก็คือลุคใส่ชุดสีทองเนาะโอ้โหทำให้มีสื่อใหญ่หลายๆสำนักได้ลงข่าวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับสำหรับข่าวสนุกนะครับผมผม ข่าวของทางข่าวสนุกนะครับ ก็ได้ลงไว้ว่า อุ๋งอิ๋งปล่อยลุคใหม่ทำหัวหน้าวงเรียกลิซ่าน้อยเพชรบ้านแพงครับ จนคอมเมนต์ล้นหลามนะครับผม เรียกได้ว่า ในเวลาไม่ถึงหนึ่งปีที่ผ่านมา อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง ได้มีพัฒนาการในเรื่องการแสดงบนเวทีและงานเพลงอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาได้เผยลุคใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ทำหลายคนพูดถึงกันอย่างล้นหลามนะครับ โดยโจยมนินทร์ได้โพสต์ภาพน้องอุ๋งอิ๋งพร้อมแคปชั่นว่าลิซ่าน้อยเพชรบ้านแพง จนมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวกันอย่างล้นหลาม และกดแสดงความรู้สึกใต้โพสต์ดังกล่าวมากกว่าหมื่นครั้งนะครับอืม และล่าสุดโจยมนินทร์ได้เผยโอกาสแนะนำช่องใหม่ในการติดตามผลงานของน้องอุ๋งอิ๋ง เพลงใหม่อุ๋งอิ๋งที่จะปล่อยล่าสุด จะปล่อยในช่องนี้แหละ กดติดตามรอเลยจนแฟนๆเข้ามากดไลค์กันรัวๆนะครับ นั่นก็คือเป็นช่องใหม่ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็คือช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับผม นอกจากการเป็นโค้ชรายการหมอลำไอดอลก่อนหน้านี้เพลงเลือกเขาสาอ้าย ของอุ๋งอิ๋งกลายเป็นที่จับตาของหลายคนมาก ทะลุ สาม ล้านวิวใน หนึ่ง วัน ก่อนหน้านี้เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของอุ๋งอิ๋งก็ติดเทรนด์ อันดับหนึ่ง ห้า วันติด และมียอดวิวทะลุ ล้านในไม่กี่ชั่วโมง ทำให้นอกจากการขึ้นเวทีหมอลำ เธอก็เป็นเป็นศิลปินที่หลายคนจับตามอง และเร็วๆนี้ก็จะมีซิงเกิลใหม่อีกด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นข่าวจากสนุกนะครับ ขอบคุณข่าวจากสนุกด้วยนะครับผม และก็มีไทยรัฐบันเทิงด้วยนะครับ ข่าวไทยรัฐบันเทิงก็ลงไว้บอกว่าลิซ่าน้อยของพ่อโจ ปาด อุ๋งอิ๋ง ลุคนี้ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงงามหลาย ฤดูกาลหน้าของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดือดแน่ ซี อาร์ Facebook หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แฮชแท็กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แฮชแท็กอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฮชแท็กสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็แฮชแท็กโจยมนินนะครับผม แฮชแท็กไทยรัฐบันเทิงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข่าวจากไทยรัฐบันเทิงนะครับ และอีกหนึ่งข่าวนะครับ เป็นข่าวจากห้องข่าวบันเทิงนะครับผม ก็เป็นสำนักข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็ได้ลงข่าวไว้บอกว่า ลิซ่าน้อยพ่อโจ โพสต์ภาพอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แฟนคลับแห่ชม กระแสดีไม่ตกสำหรับนักร้องหมอลำวัย สิบเจ็ด จากคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ลูกสาวพ่อโจเจ้าของคณะ อ่า ไม่ว่าจะไปออกงานที่ไหนนะครับ เหล่าแม่ๆก็ต้อนรับอย่างดี ล่าสุดทำเอาแฟนคลับแห่ชื่นชมสนั่น เมื่อโจ ลงรูปอุ๋งอิ๋งผ่านเฟซบุ๊กหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมแคปชั่นว่าลิซ่าน้อยเพชรบ้านแพง โดนใจแฟนคลับสุดๆ ชมสวยน่ารักกันอย่างล้นหลามนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นข่าวจากทาง Workpoint นะครับ ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะครับ เป็นห้องข่าวบันเทิงนะครับ ข่าว Workpoint ข่าวบันเทิงนะครับ Workpoint ยี่สิบสาม นะครับผม Hashtag อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง Hashtag หมอลำไอดอล Hashtag หมอลำ Hashtag ลิซ่านะครับ Hashtag ลิซ่าด้วยนะครับผม โอ้โห Hashtag Workpoint ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็มีอีกนะครับผม อย่างข่าวคนลุกทุ่งนะครับ เพจคนลุกทุ่งก็ได้ลงข่าวนี้ไว้ว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำแฟนคลับอึ้ง เปิดตัวลิซ่าน้อยเพชรบ้านแพง ทำเอาแฟนเพลงอึ้งกันไปเลยจ้า ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แปลงโฉมอุ๋งอิ๋ง แปลงโฉมเป็นลิซ่า อ๋อ ลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับผม หรืองานนี้จะมีเซอร์ไพรส์กับโชว์ใหม่ ที่จะเปิดฤดูกาลนี้ จะทำเอา คนดูหน้าเวที จะได้เห็นอุ๋งอิ๋งในลุคใหม่ลุคฟาดมากขึ้นหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นข่าวจากคนลุกทุ่งนะครับผม แฮชแท็กคนลุกทุ่ง แฮชแท็กเพลงลุกทุ่ง แฮชแท็กขึ้นลุกทุ่งนะครับ แฮชแท็กสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฮชแท็กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ และก็ยังมีอีกนะครับผมทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับผมเพจใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็ได้ลงข่าวนี้ไว้ว่าอย่างนี้เหมือนกันนะครับ บอกว่าทำเอาแฟนๆฮือฮาอย่างมาก เมื่อหมอลำสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เจ้าของเพลงหอบฝันมาหลังห้าน นางฟ้าหน้าห้าน แป้งโฉมเป็นลิซ่า สวยจนจำไม่ได้ โดยโจโยมนินได้โพสต์ภาพของอุ๋งอิ๋ง พร้อมแคปชั่นว่า ลิซ่าน้อยเพชรบ้านแพง ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวกันอย่างล้นหลาม ซี อาร์ หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นกระแสกันในชั่วข้ามคืนเลยนะครับ ในลุคใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ที่วันนั้นน้องอุ๋งอิ๋งได้ ไปออกคอนเสิร์ตนะครับผมรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเสดิร์ดแบนของทางฝั่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปกับบอสโจโยมนินทร์แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตนี้เนาะทำเอาแฟนคลับแฟนเพลงก็พูดถึงกันเป็นอย่างมาก หลังจากที่บอสโจโยมนินทร์ได้เอารูปของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่เป็นใส่ชุดสีทองเนาะแล้วก็เหมือน ทำผมนี่แหละครับแล้วก็เหมือนมีการแปะหน้าม้าด้วยเนี่ยนะครับผมทำเอาแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยพูดถึงลุคนี้กันเป็นอย่างมากจนบอสโจยมนินก็ได้เอามาโพสต์ว่าลิซ่าน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ทำให้มีข่าวหลายๆสำนักก็ได้ลงข่าวนี้ไว้ว่าแบบนี้นะครับผมผมก็คิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ วันนี้น้องสวยมากๆจริงๆแต่งหน้าโดยช่างแองจี้นะครับสวยมากๆสวยถ้าน้องทำหน้าม้าก็จะสวยเนาะ เออเป็นอีกหนึ่งคนที่ใส่ชุดอะไรก็สวยแต่งหน้ามายังไงก็สวยเพราะว่าน้องมี น้องมีความน่ารักเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้ว บวกกับความน่ารักบวกกับความสดใสของน้องนะครับไม่ว่าช่างแต่งหน้าของน้องเนี่ยจะแปลงโฉมน้องแบบว่าลุคไหนก็สวยออกมาทุกลุคเหมือนกันนี่ก็มารอดูนะครับวันเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับว่าอุ๋งอิ๋งจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้พวกเราได้ชมกันอีกไหมแต่ผมเชื่อว่า น้องอุ๋งอิ๋งจะต้องมีเซอร์ไพรส์ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะต้อง เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้แล้วแหละหลังจากที่ได้เห็นเวทีเนาะเวทีออกมาตอนแรกบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ว่ายิ่งใหญ่อลังการแล้วนะแต่พอเปิดไฟมาเท่านั้นแหละผู้ชมเอ้ย เวทีสวยมากๆผมขอชื่นชมเลยว่าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้ สวยจริงๆสวยแล้วดูล้ำสมัยมากๆเลยนะครับ คือไม่ผิดหวังเลยเอาอย่างนี้ไม่ผิดหวังเลยกับเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็รู้สึกว่าจะอลังการกว่าปีที่แล้วมากๆเลยหลังจากที่เสริมจอ แอล อี ดี ขึ้นมาเยอะมากแล้วก็เสริมลิฟต์เขาเรียกว่าเป็นไฮโดรลิกนะครับผมที่จะส่งศิลปินขึ้นมาบนเวทีเนี่ยอีกเยอะมากแบบอีกหลายตัวเนาะเห็นได้ข่าวว่า สองสาม ตัวเลยนะ นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่าคลิปที่เขาเปิดแบบโอ้สวยอลังการมากๆเป็นโชว์แบบ เขาเรียกว่าจัดใหญ่จัดเต็มเลยสำหรับ แอล อี ดี นะ ดูสิ ขออนุญาตนะครับนี่ดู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  ป๊าดพี่น้องครับ อดใจไม่ไหวแล้วนะ สำหรับเปิดวงนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะเปิดวงในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะครับผม และอีกหนึ่งเรื่องน้อยหนึ่งเรื่องที่จะฝากพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้านะครับเพลงใหม่ของบอสโจโยมานินนั่นก็คือเพลงฮักสาวข้าวแม่นะครับผมจะปล่อยออกมาในช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในเวลา เก้านาฬิกานะครับผมของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับอย่าลืมรอชมรอเชียร์แล้วก็รอแชร์ไปพร้อมๆกันนะครับขอให้เพลงนี้ติดหนึ่งในมาแรงก็ขอให้ทะลุ หนึ่งล้านวิวภายในไม่กี่ชั่วโมงเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้นำข่าวสารดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลิซ่าน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ